ท้องฟ้าที่มืดครึ้ม และก้อนเมฆ ทั้งสีขาวและสีดำ สลับกันลอยมา อยู่ที่เหนือน่านฟ้า บนไร่ของเธอ พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เช้าวันนี้ เธอมาที่ไร่สวนของเธออีกครั้งหนึ่ง เธอกำลังยืนอยู่บนเนินเล็กๆ ซึ่งเป็นนาผืนน้อยของเธออีกแปลงหนึ่ง ที่เธอเรียกว่านาโคก นาโคก มันหมายถึงนา ที่มีความสูงขึ้นมาเล็กน้อย และไม่ใช่นาที่อยู่ในพื้นราบทั่วๆไป และต้องอาศัยน้ำจากน้ำฝนเท่านั้น ถึงจะสามารถทำนาโคกได้ โคกนาน้อยของพิมพ์ ซึ่งมีขนาดใหญ่ ราว สองถึงสาม ไร่ ตอนนี้ มันมีหญ้าขึ้นรกรุงรังเต็มไปหมด มีหญ้าหลากหลายชนิด ซึ่งเธอเอง ก็ยืนมอง ด้วยความแปลกใจ ที่ว่าปีนี้ โคกนาน้อยของเธอ มันมีหญ้าขึ้นมากซะจริงๆ เธอมองไปที่รอบๆ ผืนไร่นาเรือกสวนของเธอ ซึ่งมีขนาดใหญ่ ราว สามสิบถึงสี่สิบ ไร่ มันเป็นสมบัติตกทอดที่มาจากพ่อแม่ของเธอ และตอนนี้ เธอก็ได้เป็นเจ้าของอย่างสมบูรณ์แล้ว พิมพ์ เธอเป็นสาวใหญ่วัยสี่สิบปี ที่ตกผู้ม่ายมานานหลายปี จากการจากไปอย่างกระทันหันของสามีของเธอ ทำให้เธอ ต้องดูแลเรื่องสวนไร่นาของเธอ อยู่ตัวคนเดียว แต่เธอเองก็มีความสุข แล้วก็แฮปปี้กับงานที่เธอได้ทำ กับการที่เธอได้อยู่กับธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า และเรือกสวนไร่นาของเธอ ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่ แต่เธอ ก็ยังจ้างเด็กหนุ่มในหมู่บ้าน และคนงานอีกหลายๆคนมาช่วยเธอทำ อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเธอเอง ก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะปานกลางอยู่แล้ว โดยที่เธอก็ไม่ได้ลำบากอะไร พิมพ์ เธอเดินเลาะไปตามคันนา บนโคกนาน้อยของเธอ ตอนนี้เธอได้เห็นแล้วล่ะว่า มันมีหญ้าขึ้นรกรุงรังอยู่เต็มไปหมด จนเต็มทั้งสามไร่ของโคกนาที่เธอมีอยู่ เธอก้มลงไปมองหญ้าที่รกรุงรัง และบางส่วนก็ได้ตายไปจากอากาศที่ร้อน แต่บัดนี้ เธอคิดว่าจะต้องมีฝนตกลงมาแน่ๆ และเธอเองก็นัดให้เด็กหนุ่มในหมู่บ้าน ซึ่งเขามีบริการไถไร่ไถนาอยู่ มาให้บริการกับเธอ เธอได้ว่าจ้างเขา ให้มาไถนาคู่ของเธอ ที่บริเวณนี้ เสียงรถไถขนาดใหญ่ ดังขึ้นมา จากอีกริมฟากหนึ่ง ของไร่ของเธอ พิมพ์ เธอมองไปยังเด็กหนุ่มน้อย ที่อายุราว ยี่สิบห้า ปี เขาสูงใหญ่ปึกบึน น่าจะสูงราวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร รูปร่างกำยำล่ำสันมาดแมน ผิวสีแทน และรอยสักที่แขนทั้งสองข้างของเขา มันดูเท่และโดนใจสาวใหญ่อย่างเธอซะเหลือเกิน น้องคะ น้องคะ ถ่ายให้หมดทั้งโคกเลยนะคะ มันอาจจะมีหญ้ารกหน่อยแต่ก็ทนหน่อยนะคะ พิมพ์ เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มออกไปเบาๆ พร้อมกับสบตาเขาอย่างหวานซึ้ง พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี จะว่าไปแล้ว เธอก็แอบชอบเด็กหนุ่มน้อยคนนี้มานาน จากการที่เธอได้พบปะกับเขา ที่หน้าเวทีหมอลำ ที่มาทำการแสดง ในวัดแถวๆบ้านของเธออยู่เป็นประจำ ครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้หมดเลยครับ เด็กหนุ่มคนนั้น กล่าวตอบเธอกลับมา แล้วเขาก็ค่อยๆขับรถไถของเขา ไปที่ยังเนินโคกนาของเธอ อย่างช้าๆ เด็กหนุ่มคนนั้น กดวางหางไถของเขา ลงบนผืนดิน ที่เต็มไปด้วยหญ้ารกรุงรัง ซะจนเต็มผืนนา หางไถที่มีขนาดใหญ่ ถูกกดลงไปบนผืนดิน จนแทบจะมิดด้าม เด็กหนุ่ม ค่อยๆขับรถลากหางไถของเขาออกไป อย่างชำนาญงาน เขาดูคล่องแคล่ว และเป็นงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งเป็นเด็กวัยหนุ่มน้อย เขามีเรี่ยวแรง และรูปร่างร่างกายกำยำ ที่แข็งแรง และงานแบบนี้ คงจะเป็นงานที่เขาชื่นชอบอยู่แล้ว เด็กหนุ่มน้อย เขาลงมือไถโคกนาน้อยของพิมพ์ อย่างเมามัน และคล่องแคล่ว จนไม่นานนัก โคกนาน้อย ที่รกไปด้วยหญ้า ก็กลายเป็นที่ดินที่โล่งเตียน และบดละเอียด ไปได้ผ่านหางไถของเด็กหนุ่มน้อย ท้องฟ้าเองตอนนี้ มันก็มืดครึ้มอบอ้าว และรู้สึกร้อนขึ้นมา อย่างทันทีทันใดเหมือนว่าฝนจะตกในตอนนี้ เด็กหนุ่ม เขาไถโคกนาผืนน้อยของพิมพ์เรียบร้อยแล้ว และเขากำลังขับรถมาจอด ใกล้ๆกับบริเวณที่เธอยืนอยู่ เสร็จเร็วจังค่ะน้อง ตอนแรกพี่คิดว่า น่าจะประมาณ สองสาม ชั่วโมง แต่น้องเสร็จเร็วแบบนี้ คงจะเป็นเพราะว่าน้องเป็นงานมากเลยค่ะ พิมพ์ เขากล่าวกับเด็กหนุ่มออกไป พร้อมกับรอยยิ้มที่แสนบาทของเธอ ครับเจ๊ ผมทำบ่อยครับ ผมคล่องครับ และผมก็ชอบไถนา ที่มีหญ้ารกๆแบบนี้ด้วยครับ มันสนุกดีครับ มันมันดีครับ เด็กหนุ่ม เขาค่อยๆตอบเธอกลับมา แล้วเดินมาจากรถไถนาของเขา พร้อมกับตักน้ำในกระติกขึ้นมาดื่ม นั่งพักก่อนนะคะน้อง เดี๋ยวพี่มีงานให้ทำต่อค่ะ พอดี ที่ไร่ทางฝั่งนู้นน่ะ มันก็มีหญ้าขึ้นรกอยู่ค่ะ พี่อยากให้น้องช่วยไถอีกสักรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าน้องไถเก่งมากเลย อ๋อได้ครับเจ๊ เดี๋ยวผมไถให้ครับเจ๊ เด็กหนุ่ม เขาตอบเธอกลับมาเบาๆ เขาสบตามองกับเธอ เหมือนกับว่า เธอและเขา กำลังที่จะ ถูกชะตากันอย่างแรง น้องกินข้าวเช้ามาหรือยังคะ พอดีพี่ทำกับข้าวมาด้วย น้องหิวหรือยังคะ อ๋อยังครับเจ๊ เดี๋ยวทำงานให้เสร็จก่อนค่อยกินก็ได้ครับ เด็กหนุ่มเขาตอบกลับมา พร้อมกับขับรถไถนาของเขา ออกไปอีกครั้งหนึ่ง พิมพ์ สาวใหญ่วัยสี่สิบปี เธอมองเด็กหนุ่มน้อย ที่รูปร่างกำยำล่ำสัน และทำงานอย่างขยันขันแข็ง เธอรู้สึกดีกับเขามาก และดูไปแล้ว เขาเองก็ไม่ได้รังเกียจที่ว่า เธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีอายุเยอะแล้ว เขาพูดคุยกับเธอ และสบตากับเธอ ปานประหนึ่งว่า เขาเอง ก็แอบมีใจให้กับเธออยู่เหมือนกัน พิมพ์ เธอมองไปยังโคกนาน้อยของเธอ ที่ตอนนี้ หญ้าที่รกรุงรังเต็มไปหมด มันถูกไถจนโล่งเตียน และราบเรียบไปด้วยผ่านไถขนาดใหญ่ของเด็กหนุ่มน้อย โคกนาผืนน้อยของเธอ กำลังรอเวลา ที่น้ำฝนจากฟากฟ้า ที่กำลังมืดครึ้มอยู่ขนาดนี้ มันจะตกลงมาฉโลมผืนดินโคกนาผืนน้อยของเธอ ให้มันชุ่มฉ่ำและสามารถที่จะเพาะปลูกได้อีกครั้งหนึ่ง พิมพ์ เธอรู้สึกว่า เธอแอบชอบหนุ่มน้อยคนนี้ขึ้นมาแล้วล่ะ พิมพ์ เธอเดินไปยังโคกนาน้อยของเธอ แล้วมองไปยังเด็กหนุ่ม ที่กำลังขับรถไถ ไถไร่ของเธออีกฟากหนึ่งอย่างเมามัน และคล่องแคล่ว ฝีมือเขาดีจริงๆ เธอมองเด็กหนุ่มอย่างไม่คลาดสายตา แล้วยิ้มให้กับเขา ตลอดเวลาที่เขาหันมามองเธอ มันช่างเป็นเวลาที่มีความสุข ของสาวใหญ่วัยสี่สิบอย่างเธอซะจริงๆ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกลงมาแล้ว พิมพ์ เธอรีบโบกมือชวนเด็กหนุ่มคนนั้น ให้เข้าไปหลบฝน ในบ้านหลังเล็กๆท้ายไร่ของเธอ และเด็กหนุ่ม เขาก็กำลังจะขับรถไถมาหาเธอแล้ว พิมพ์ เธอยืนรอ อยู่ที่บ้านหลังเล็กๆท้ายไร่ของเธอ พร้อมกับรอยยิ้ม ที่รอต้อนรับเด็กหนุ่ม ที่เขาจะมาหลบฝนที่นี่แล้ว เข้ามาเลยค่ะน้อง เดี๋ยวฝนหยุดค่อยถ่ายต่อนะคะ พิมพ์ เธอกล่าวกับเด็กหนุ่มเบาๆออกไป และสบสายตาที่หวานซึ้งกับเขา